เอาแม่เจ้าเข้าไม่ได้เลยทีเนี้ย ฮิฮิฮิสวัสดีหนึ่งท่าน ใครวะเข้ามาไวจริงๆ เฮ้ย ตอนนี้ก็ลงดันนะคะ ดันอะไรวะ ดันแมงไง ไม่ต้องทำอะไรเลยยืนเฉยๆ คอยฮิวอย่างเดียว ว่าคนออกตี้หมดพอดีนะคะ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้า ฮัลโหล ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หนึ่งท่าน อินเทอร์เน็ตไม่ดีนะ เดี๋ยวออกไปเล่นข้างนอกดีไหมเนี่ย เฮ้ย โหลดไวๆหน่อยลูก เข้าสู่เกมหน่อยๆ เร็วๆหน่อยเพื่อน ไปลุย เดี๋ยวรอเก็บเลเวลให้ถึงสามสิบห้าก่อนนะจ๊ะ เอาเพื่อนโดนไล่ออกจากตี้เลยเหรอวะเนี่ย ขอเราเล่นยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ มาแล้วครับ เอากดสิครับ โอ้โห แต่ว่าเล่นเกมนี้มันค่อนข้างที่จะหลุดๆนะคะ เพื่อนฝูง ไม่แน่ตบมั่งเลย อันนี้มันมีอะไรอะ จะปลูกผักซะหน่อย เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรอะ จะเกี่ยวข้าวไม่เห็นจะได้สักอันนึงเลย เฮ้ย เหนื่อยจริงๆ เอา โหลดอยู่นะ นี่นะครับ เพื่อนๆเจออาการโหลดไม่ผ่านบ้างไหมโหลดดึงๆเนี่ย เด้งไปเด้งมาอย่างเงี้ย นะครับ